เอาละครับ สวัสดีครับผมอาร์มงเหมียวหง่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง HON ตอนนี้มันเน่าอยู่ใช่ไหม ผมว่าอย่างหนึ่งที่มันเน่านะ ผมว่าเป็นเพราะนี่เลย ปิงโกะนี่แหละครับ เพราะตอนนี้ปิงโกะเหมือนว่ามันจะแจกฟรีนะ เป็นตัวแบบสุ่มหา skin ฟรีอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเหลือ1ตัวเอง เห็นปะ พอเราถ้าเราสุ่มเนี่ยนะ มันได้ตัว60ได้ตัว25มันก็แบบตัวเพิ่มเรื่อยๆแบบมันดีมากนะ แต่ว่าผมว่ามันอาจจะทำให้เซิร์ฟเน่าดูดิ เห็นปะ การเชื่อมต่อของผม ยังเชื่อมต่อไม่ได้เลย ผมจะลองเล่นหนึ่ง เราก็เนี่ยนะครับ ยามว่าง แล้วมันก็ยังเน่าเหมือนกัน ผมว่ามันน่าจะยังไม่ได้ ผมว่ามันอาจจะยังเน่าอยู่ เพราะว่าผมว่าคนสุ่มเยอะมาก ผมว่าอาจจะเป็นที่ตรงนี้แหละ ดูดิ เห็นปะ นี่ อยากจะรู้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่า เฮ้ย เห็นปะ เนี่ย 1ตัวแลก25ตัว ปะ เนี่ยมันเลยทำให้เซิร์ฟเน่า ผมว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละ เพราะว่าผมว่าคนน่าจะมาสุ่มเยอะมากๆ กับการ ที่แจกอย่างนี้ แต่ว่าจะปิดแล้วแจกนี้ก็ผมว่าถือว่าดีนะ แล้วก็ในร้านค้าเนี่ย ผมเห็น ไอ้นี่ พวก skin เนี่ย เหลือประมาณ100 silver 300 silver อย่างเงี้ย แบบว่าเหมือนแจก ถ้าคนมีแบบ silver เยอะเนี่ย สามารถเอาไปซื้อได้เลยนะ แต่ผมว่าไม่รู้มันจะเข้าร้านค้าได้เปล่า ผมจะเข้ามาให้ดู เนี่ย ร้านค้ามันยังเข้าไม่ได้เลยอะ ตอนนี้มันคือเน่าขั้นสุดเลยนะทุกคน จริง ตอนนี้ก็คือเน่าแบบเหี้ยมาก เล่นไม่ได้ อยากเล่นก็เล่นไม่ได้ จะเล่นแบบก่อนปิดอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แบบเซ็งมากๆเลย เฮ้ย นี่ไงเข้าได้ เนี่ยป่ะ เดี๋ยว100 silver 300 silver แต่ว่า บางตัวมันก็ไม่เปิดนะ เหมือนอย่าง limited อย่างเงี้ย มันก็ เอ้า เปิดแล้ว ตอนแรกมันยังไม่เปิดนะทุกคน เมื่อวานที่ผมดู เฮ้ย มันเปิดแล้วตอนนี้ คือผมอะอยากจะซื้อร่างไถมากเลย เดี๋ยวผมไปซื้อเลย เพราะว่าผมอยากได้เสียงมันมาก เดี๋ยวผมไปดูก่อน ว่ามันจะซื้อได้เปล่า เฮ้ย มันอยู่หน้าไหนวะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้แบบว่าปลดล็อกตัวแบบว่า ได้เลยเนี่ยได้ skin เลย แบบได้เสียงเลยอะ ได้เอฟเฟกต์ skin ได้เสียงอีกโอ้โห ให้เราแบบว่า เอามาเล่นก่อนเซิร์ฟปิดแต่ว่าเฮ้ย แม็กมัดอะไรเนี่ยโคตรเท่ดูดิ ใส่แว่นด้วย เฮ้ย มันก็ดีนะผมว่ามันดีนะมันแจกอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันทำให้เซิร์ฟเน่าไปหน่อย เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเน่าเล่นไม่ได้ ลองหลายรอบแล้วเฮ้ยนี่ไงร่างไทย คอลเลกชัน ใช่ไหมไอ้พวกร่างนี้ปะสยาม เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยซื้อได้ทุกคน เฮ้ยเอาว่ะ
Pleasure doing business.
เอาว่ะดูดิ อ้าว สวยแล้ว อยู่หน้าไหนนะผมลืมไปแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อได้หมดเลย100 silver เอง
Ah, goodbye indeed.
เฮ้ย
Thank you.
สวยสวยสวย100 silver เอง ก็ทุกคนที่จะเข้ามานะก็ มาซื้อกันได้ กลับมาเล่น
Ah, goodbye indeed.
ไหนๆเซิร์ฟมันก็จะปิดแล้ว
Thank you.
แนะนำกลับมาเล่นเลย เพราะว่า อยากให้กลับมาเก็บความทรงจำเยอะนะก็ ครับ กลับเล่นไม่ได้กลับมาเล่นกันได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะซื้ออันนี้เสร็จ แล้วผมจะไปรับเสียงให้ดูว่ามันจะรับได้หรือเปล่า ว่ามันใช้เวลาซื้อนานมากเลย ดูดิค้างอย่างเงี้ยเซิร์ฟเน่ามาก เห็นปะ ซื้อไม่ได้เลย กดซื้อ
Ah, goodbye indeed.
ได้แล้ ว
Thank you.
เหลือกี่ตัวอีก2ตัว แป๊ก ดูเน่าเน่าจัดจัด โอ้ยังช้าเลย ผมแค่อยากจะรู้ว่าถ้าซื้อเนี่ยเสร็จแล้วมันสามารถรับเสียงได้เลยเปล่า ถ้าได้ก็สนุกนะมันนะ ผมว่ามันเลยนะ ก็สำหรับใครที่กลับมาเล่นก็ ครับ มันก็เก็บความทรงจำแต่ว่า ช่วงนี้เซิร์ฟเน่า เล่นไม่ได้ เพราะว่าแจกบิงโกะแจกตัวอย่างนี้ด้วยมั้ง ก็เลยทำให้คนแบบว่า น่าจะมาเยอะ มาเล่นเยอะ ก็เลยแบบว่าเซิร์ฟมันก็เลยเน่า ซื้อไม่ได้เนี่ยดูดิ ซื้อยังไม่ได้เลย
Ah, goodbye indeed. Thank you.
เหลือตัวสุดท้าย โอ้โหก็ทรมานกว่าจะซื้อได้แต่ละตัว โอ้โห ค้างขนาดนี้ ค้างเกินไปไหม สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็แอดไปเล่นกันได้ ส่วนมากผมชอบอยู่
Ah, goodbye indeed.
channel
Thank you.
10510 ผมเล่นก็ได้ เพราะว่ามีทั้งผมมีทั้งเพื่อนผม
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
เฮ้ย รับได้เลย
Pleasure doing business.
เฮ้ย เอาว่ะ รับได้คน โอเค ก็มีเท่านี้นะครับ ที่อยากจะฝากบอก ตอนนี้มันก็ค้างไปแล้ว ก็ใครกลับเล่นก็ขอให้สนุกครับ แต่ว่าเซิร์ฟไปเน่าอยู่ ก็โชคดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ แค่มาบอกเฉยๆวันนี้ บ๊ายบาย หายตัว